สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้กะมาพบกับช่องกุรุคุชาแนลพี่น้อง มื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาต้มซั่วอึ่งพี่น้อง
นะครับ
วัตถุดิบเฮาก็มีอึ่ง มีผักหอม อันนี้ผักหอม อันนี้ผักหอมเปพี่น้อง นี่ผักหอม ผักหอมป้อมพี่น้อง อันนี้มี อันนี้ผักแพว นี่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง มีใบมะกรูด มีหัวไชไคร้พี่น้อง อันนี้ขั้นตอนแรกเฮากะเอาหัวไชไคร้ไปใส่ครับพี่น้อง ต้มน้ำเดือดแล้วเอาหัวไชไคร้ลงพี่น้อง บัดนี้ ต่อไปกะเอาใบมะกรูดพี่น้อง บัดนี้เฮากะสิเอาใบมะกรูดไปใส่ ใบมะกรูดใส่ แล้วก็เอาใบมะขามอ่อนไปใส่เลยครับ เฮากะใส่ใบมะขามอ่อนลงไปนำครับ บัดนี้ นี่ก็ถ่าให้น้ำมันเดือดครับ บัดนี้ นี่เฮากะใส่เกลือจักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่เฮากะสิใส่เกลือลงไปจักหน่อย แล้วเฮากะถ่า นี่เฮาสิใส่ มักไผมักมันเด้อครับพี่น้อง ความนัว เฮาก็สิใส่ลงไป ปรุงน้ำมันครับ บัดนี้ นี่เฮาก็สิเอาอึ่งลงครับพี่น้อง บัดนี้ เอาอึ่งลงไป นี่เอาละ จับลงไปเลย เอาลงไปเลยครับ เอาลงไปเลย นี่เฮาก็เอาลงไป รอครับบัดนี้ ระหว่างที่รอเฮาก็สิมาจามหมากพริกถ่าครับ นี่คือหมากพริกแห้งเด้อครับบัดนี้ นี่เฮาก็ จาม ตัวมันต้องใส่พริกขั่ว ข้าวคั่วนำ นี่เฮาก็ เสียบ ก็เสียบได้หลายพอสมควรครับพี่น้อง วันนี้เฮาก็สิเอาไปจี่ครับพี่น้อง เอาไปจี่ จี่ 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 จี่ให้มันได้ที่ ไฟก็อยากลุก นี่เฮาก็จี่ให้มันได้ที่เลยครับ ได้ที่แล้ว ระหว่างที่รอ เฮาก็ จะทำการตำ นี่ทำการตำ มาเบิ่งใกล้ๆ เด้อครับบัดนี้ ทำการตำ หมากพริกขั่วเฮาเบิดครับ เฮาก็ต้องตำเอา นี่เฮาก็ตำได้ที่แล้วครับบัดนี้ บัดนี้เฮาก็เอาไว้รอครับบัดนี้ ขั้นตอนต่อไป ระหว่างที่รอ เฮาก็สิมาซอยผักถ่าครับบัดนี้ เฮาก็สิมาซอยผักถ่าเลยบัดนี้ ขั้นตอนต่อไป ก็สิซอยผัก นี่ก็ผักหอมครับ เอาไว้ตัดฮากมันออกครับบัดนี้ ตัดฮากมันออกซะก่อน นี่ก็สิพากินซั่วอึ่งแซ่บๆ ครับ ต้มอึ่งใส่หม้อครับ ถ้าต้มใส่อย่างอื่นมันสิบ่ได้กินครับ ถ้าต้มใส่ผักใส่อันนี้มันบ่ได้กินเด้อครับ ต้องต้มใส่หม้อเลยครับ มันจั่งสิได้กิน นี่เฮาก็ติซอยผักครับ ซอย ยุงก็หลายครับ แลงแล้วครับ ซอย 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 นี่ครับ ผักหอมปีครับอันนี้ สิซอยใส่นำครับ นี่ ผักหอมปีเฮาก็สิซอยใส่นำให้มันหอมครับ อันนี้ก็ผักหอมป้อม บ้านผมเอิ้นผักหอมป้อมเด้อพี่น้อง นี่เฮาก็ซอยใส่นำ ใส่เครื่องหลายๆ ให้มันหอมครับ นี่มัน เฮาก็สิตักใส่จานไว้ครับ เฮาสิซอยผักต่อไปเลยพี่น้อง นี่มันก็จะมีผักแพวครับอันนี้ นี่ผักแพวใส่ให้มันหอม ซั่วอึ่งนี่มันต้องมีผักแพวเลยครับ อย่างสิเอิ้นซั่วได้เลยครับ นี่ แล้วก็ใส่หลายพอสมควร นี่ผักแพว เฮาก็สิซอยใส่นำ ผักแพวใส่เพื่อให้มันหอมครับ นี่ ได้ที่แล้วครับวันนี้ ได้ที่แล้ว เฮาก็สิใส่เครื่องลงไป นี่ก็หมากพริกที่เฮาตำไว้ เฮาก็สิใส่ลงไป ใส่เลยครับ นี่ ต้มซั่วแบบบ้านๆ ครับ มันจะมีข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเฮาก็ใส่ลงไป พอประมาณ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ผักครับ เอาไปใส่ลงไปเลย นี่ ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ นี่เฮาสิซิมครับ บัดนี้ ซิมก่อนเด้อครับ ว่ามันสิแซ่บบ่ มันบ่พออันใดเฮาก็ใส่ลงไปครับ นี่นะ สิใส่เกลืออีกจักหน่อยครับ บ่หน่อยแล้วครับ เอาคืนครับ มันสิเค็ม ใส่ลงไป เฮาสิใส่น้ำปลานำครับ นี่ น้ำปลาลงไปบ่วงหนึ่ง นี่เฮาก็สิซิมใหม่ มาดิ ซิมใหม่เด้อพี่น้อง นี่เฮาก็สิทำการปรุงหม้อครับอันนี้ นี่เฮาก็สิตักไปกินครับอันนี้ นี่หน้าตามันเป็นจังซี่เด้อครับ นี่ต้มอึ่ง นี่ครับ ต้มซั่วอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนครับ มันก็จะเป็นหน้าตาจังซี่ นี่ เป็นจังซี่เด้อครับ เฮาสิไปกินข้าวแลงมาเด้อครับ กินข้าวแลงนำกัน นี่หน้าตามันสิเป็นจังซี่ครับ นี่ มาพี่น้อง มาซิม แซ่บแน่ครับพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง นี่เลย สุดยอดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกุรุคุชาแนลแหน่เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ อึ่งตัวใหญ่ๆ ใส่เลยครับบัดนี้ นี่ครับ ตัวใหญ่กินข้าวแลง ซั่วอึ่งพี่น้อง ซดคำใหญ่ๆ เลยครับ นี่ แซ่บ แซ่บหลายครับ สิอิ่มแล้วครับพี่น้อง วันนี้อิ่มแล้ว สิเบิดแล้วครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกุรุคุชาแนลนี่เด้อครับ สิเบิดแล้วครับ สุดท้ายคำใหญ่ๆ แล้วบัดนี้ คำใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ก็อิ่มแล้วครับพี่น้อง วันนี้ สำหรับคลิปขอจบเพียงส่ำนี้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ